เขาสิเล่นอยู่นี่จนฮอดเวลา
แต่ร้องเพลงกับเมื่อยเราใส่นักร้องไทยรูปอีกก็บอก เอามา20 บาทได้อผู้สาว
ขนาดซื้อกินกันยังซื้อกินเนาะเราอยากเพราะเราให้ไปยังว่าสิบ่กิน
เอาสั่นยิ้มเด้อเอานั่นคือบอกการพอดกล้องไปเลย เอายิ้ม เอาก็ว่าถ่ายรูปให้แน่เนาะ
ค่ะ ขอแฟนมาจังไหนก่อนละกันนะคะ จ้าจ้าถ่าก่อนค่ะถ่าก่อนเนาะ
อีกแล้วบ่เอามาค่าจ้างถ่ายรูปเลย ยายสมมติเชื่อเบื่อถั่ว
ค่ะขอบคุณจากป้าค่ะขอบคุณป้ารูปหล่อด้วยนะคะ
จับค่อยๆก็จะไหวหีนะเด้อป๋าเด้อ อย่าสิจับแห้งจับค่อยๆจ้า จ้าจ้าจ้าจับให้แท้ค่ะเพราะต้องห่วงค่ะเรื่องแท้แน่นอนมือนี้ค่ะ จ้าจ้าอันตาที่ไหนเขาตาเท่านั้นค่ะ อันเบาแป้งลงแน่ค่ะเมื่อวานนี่ผัวข่อยจังสี่ล่ะค่อยๆล่ะค่อยๆผัวมาเต็มเวตาเลยค่ะร้องเพลงกับอะไร3 นิ้วก็พอมั้งคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอย่างยาง เมื่อวานหนูหัวข่อยลงจังสี่ล่ะเมื่อวาน ค่ะได้ค่ะแต่ว่าขอ3 นิ้วเลยได้ไหม ค่ะขอบคุณค่ะ ไปว่าถึงกับแป้ง ค่ะค่ะโอเคค่ะ เราก็ถึงกับแป้งนี่ดีค่ะพ่อ มาสีร้องเพลงก็ได้เพราะว่าจะถึงเบิดมือเลยบายมือแค่ละกันนะคะ อย่าดึงค่ะพ่ออย่าดึงค่ะ จนใจเงาเงาเว พัน ไป คักคัก น้องจึงหูจักความจริง